มาค่ะ กินข้าว <laughs> เรียกแต่กินข้าวเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ <laughs> ทำแต่ของกินวันวันหนึ่ง อันนี้ตำ ตำไทยแตงเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็ย่างไก่ เหมือนเดิมค่ะทุกคน ช่วงนี้กินแต่ไก่ ขาไก่ อ้าว อันนี้ก็คือ อะไรนะ เนื้อเนื้อหน้าอกค่ะทุกคน จะกินอันไหนกินอันนี้ดีกว่า เอาขาไว้ให้ลูกสาว แล้วก็ มีตับด้วยค่ะทุกคน อ่ะ ไปทางโน้น อันนี้คือขาไก่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตับ ที่สำคัญอยากกิน อยากกินตับนี่แหละ นี่ค่ะทุกคน วันนี้ย่างไม่ไม่แห้งมาก วันนั้นก็ ตับก็แห้งเยอะเนาะ มาค่ะ ได้เวลาอันนี้ก็ เนื้อหน้าอกเนาะค่ะเนาะ ชักข้างหน้าข้างหลังเป็นยังไงแล้วค่ะเด้อ แขนก็โดนหม้อดาด <laughs> คั่วถั่ว <laughs> คั่วถั่วใส่ ใส่ตำไทยเรานี่แหละค่ะ ก็เลย ก็เลยโดนหม้อดาด <laughs> มาแล้วค่ะ อืม แซ่บมากค่ะ อืม ข้าวเหนียวมี แต่ไม่อยาก อยากกินข้าวเหนียวค่ะทุกคน กินไอ้นี่ดีกว่า ช่วงนี้เน้นแต่ไก่ <laughs> ช่วงปลาแซลมอนก็ปลาแซลมอนอยู่อย่างนั้นค่ะ แต่ตับกินกับข้าวเหนียวอร่อย เรียกมากินก็ไม่มา มาชิมคำสองคำก็ไป สองคนแม่ลูก เตรียมตัวจะไปแล้วนะคะทุกคน กินตับแล้วมันเหมือนกับติดคอเนาะ ก็เลยก็จะไปกินน้ำก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ